กรณีที่มีชายหนุ่มนะคะ จุดไฟเผาห่อขนมบนชั้นวางสินค้าในร้านมินิมาร์ทภายในปั๊มน้ำมันและแก๊สแห่งหนึ่งค่ะ ริมถนนมิตรภาพอุดรธานีขอนแก่น บ้านข้าวสาร ตำบลโนนสูง อำเภอเมืองอุดรธานี จนไฟลุกไหม้โชคดีที่พนักงานในร้านดับไฟได้ทันค่ะ ซึ่งเหตุนี้นะคะเกิดเมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันที่ ห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นค่ะความคืบหน้ากรณีดังกล่าวเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันเดียวกันนะคะ ตำรวจชุดสืบสวน สภ.โนนสูงค่ะ ก็ได้มีการเข้าจับกุมนายเบียร์ อายุ ยี่สิบแปด ปีค่ะ ชาวบ้านหนองหมื่นเท้า ตำบลโนนสูง ขณะนั่งเล่นอยู่หน้าบ้านโดยไม่มีท่าทีขัดขืนค่ะ จึงได้ควบคุมตัวมาโรงพักเพื่อทำการสอบสวน ก่อนควบคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพณจุดเกิดเหตุ ซึ่งนายเบียร์ค่ะก็รับสารภาพว่าตนเองนั้นเป็นผู้ก่อเหตุจริงค่ะ เพราะว่ามีคนนั้นส่งคลื่นวิทยุ วี ทู เค มารบกวนสมองค่ะ ทำให้ตนเองรู้สึกอึดอัดอยู่ไม่ได้ เพราะหัวใจเต้นผิดปกติ จึงต้องขับขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านค่ะ เพื่อมาจุดไฟเผาร้านมินิมาร์ทเพื่อต้องการที่จะให้เป็นข่าว คนที่ส่งคลื่นมาจะได้หยุดการกระทำเช่นนี้ และตนเคยปีนรั้วทำเนียบรัฐบาลเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่ผ่านมาค่ะ มาแล้วด้วย แล้วก็ถูกตำรวจจับทีแรกนะคะ กะว่าจะไปเผาห้างดังในตัวเมืองอุดร แต่ถูกคลื่นรบกวนมากค่ะ จึงเปลี่ยนใจแวะเข้าร้านมินิมาร์ทแทนค่ะ ซึ่งนายรัฐพลอายุ หกสิบสอง ปีพ่อของนายเบียร์ค่ะ ก็ได้นำยารักษาอาการจิตเวชมาให้ตำรวจดู พร้อมกับเล่าว่ามีลูกชายสองคนค่ะ นายเบียร์นั้นเป็นลูกคนโต เรียนจบปริญญาตรีคณะเทคโนโลยีเครื่องจักรกลเมื่อสองปีที่ผ่านมา ลูกชายค่ะถูกแฟนขอเลิกทำให้เสียใจอย่างหนัก หันมาเสพยาเสพติดจนมีอาการทางประสาท เมื่อห้าเดือนก่อนนะคะ ก็ได้นำตัวไปรักษาอาการที่โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยานำยามากินที่บ้านสี่เดือนค่ะ หลังจากนั้นก็เปลี่ยนมารักษาที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี ซึ่งก็คาดว่าลูกกินยาไม่ต่อเนื่องค่ะ จึงมีการหลอนและออกมาก่อเหตุดังกล่าว ตำรวจจึงได้แจ้งข้อหาวางเพลิงเผาทรัพย์ผู้อื่น พร้อมกับควบคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
บ่ครับบ่นี่ก็บ่ได้เสพเพราะว่า
แต่ก่อนเสพบ่เว้าเว้าความจริงพ่อ
แต่ก่อนนี่เสพอยู่ครับ
เสพอยู่
ครับ อันนี้
จักปีมาแล้ว
โอ้มันหลายปีแล้วครับแต่ก่อนเขาสิเรียนจบรับปริญญา
อ๋อที่เป็นยาแม่นบ่
ครับปริญญาปริญญาตรี
ไปรักษาอยู่ไสค่ะพ่อ
รักษาอยู่อั่นสมเด็จเจ้าพระยาครับ
จักปีมาแล้ว
สมเด็จเจ้าพระยานี่แน่ๆสี่เดือนนี่ครับ
สี่เดือน
ว่าอาการน้องเขาดีขึ้นเลยเขาก็เลยส่งตัวมารักษาต่ออุดร
กินยาต่อเนื่องบ่
ครับก็ขาดอยู่เดือนหนึ่งครับ ขาดอยู่เดือนหนึ่งบัดนี้ บัดนี้หมอก็เลยบอกว่าเป็นหยังคือให้น้องหัดยาโดนแท้เขาก็เลยเอายาให้กิน ว่าวันที่สิบสี่นี่หมอ